บ๊ายบาย อ่าอ่าลุงถามหน่อย เป็นไงบ้างวันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหม ได้อะไรมั่งวันนี้มีอะไรมั่งเห็นเขาอะไรมาแจก
ดีใจมากแล้วก็ทาสีสวยมาก
ทาสี นะมีอุปกรณ์กีฬาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมอุปกรณ์กีฬา มีอะไรมั่งวอลเลย์บอล ฟุตบอล ใช่ไหม อ่า
แล้วก็สนุกมาก
สนุกใช่ไหมทา
สนุกที่สุดเลยครับ
ทาสีสนุกใช่ไหมครับ
สนุกครับ
โอเค
สนุกค่ะ
เอาไม่เฮ่ครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามเฮ่อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
Got so much to say. You're my kind of friend.
ตอนนี้ ทีมงานวีโก้เรา
When the lights go down, we turn it up loud.
อยู่ที่โต โยต้าล้านนาครับ
Shake your shoulders and your feet hit the floor. I can't help but move like I've never been hurt before. And when the lights go off and there's no one left here, so I'll be your bodyguard in your shadow. Will you stay till the morning?
ครับตอนนี้ทีมงานวีโก้ Northern Zone ก็มาถึงนะครับ โตโยต้าล้านนาครับสาขาเชียงดาวนะครับก็นี้รถคันสุดท้ายก็ของทีมงานโตโยต้าล้านนาก็เข้ามาครบ ถึง ลานจอดรถแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเราเข้าไปที่โรงเรียนกันต่อ
If there is anything I want in this world, it will surely come to me and make its way through hell. We have so much to lose, so many years we could spend. So I hope you know what time it is, because the clock is ticking. You won't know if it's gone till it's gone.
นี่ก็
Don't you let go now.
ได้เวลาย้ายจาก โตโยต้าล้านนาสาขาเชียงดาวนะครับจะไปสู่โรงเรียน บ้านถ้ำนะครับอำเภอเชียงดาวนะครับขับไปประมาณสัก สิบนาทีสิบห้านาทีไม่ถึงนะใกล้ๆกันนะครับตอนนี้ก็ ทางกลุ่ม โตโยต้าล้านนาครับร่วมกับกลุ่มวีโก้ Northern Zone นะครับทำกิจกรรม
You said I see it in your eyes that there's something that you're hiding from me, something that you want to say, 'cause you've been waiting for a while. 'Cause without you, I don't know where I'd be. Without you, I would die. But I never wanna let go, 'cause you mean everything.
To me. And you made me feel like we were one. In every way you took my heart and stole it from me. Then one day out of nowhere you were gone before I could grab hold of you. Without you, nothing makes sense to me. Without you, I would die. But I never wanna let go, 'cause you mean everything to me.
รองเท้านะคะพี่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 ใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยค่ะ ใส่ใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยนะคะเอาความดีสากลพร้อม ความดีสากลพร้อม สามสี่ โอ้โหเยี่ยมมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมช้ากินข้าวช้าอีกนะคะ เอาไม่ถอนมันใหญ่มันถอนไม่ได้ลูก
ชื่ออะไรคะ
เอามือวางบนตักค่ะมือวางบนตักค่ะ
อยู่ชั้นอยู่ชั้นอะไรเอ่ย ปสองใช่ไหมในห้องมีกี่คนคะ เยอะไหม สิบสี่คน วันนี้รู้ไหมเขามาทำอะไรกัน
อ่าพี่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 กำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะ
รู้เหรอเขามาแจกของนะฮะ แจก อุปกรณ์กีฬา ดีใจไหม ของโตโยต้าล้านนาเนาะ
วันนี้วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรคะ
อยากจะอยากจะขอบคุณ
พี่พี่เขามาทำอะไรให้เราบ้าง
เขายังไงมั่ง ดีใจไหมดีใจเนาะ
มาทาสีเหรอคะทาสีตรงไหนหลังคาหรือเปล่า
อ่าวันนี้มีทาสีนะ มีทาสีพื้นที่นะครับ
ใช่ไหม
อันนี้ของทางโตโยต้าล้านนาเชียงใหม่นะครับก็มากิจกรรม
ทาที่พื้นทาตรงไหนอ่ะ ตรงไหน ถนนใช่ไหมแล้วพอมาถึงเราทำอะไรไปคะ
ซี เอสอาร์ แล้วก็แจกของอุปกรณ์ อุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็
เราขัดอะไร
ทาสี กิจกรรมซีเอสอาร์
ขัดพื้นมีใครขึ้นไปขัดหลังหัว
นะครับทางโตโยต้าก็จะมีขนมนะครับ
ข้างละ
แล้วก็
แล้วปรบมืออีกสิบที
พัดลมติดเพดานนะครับจำนวนห้าตัวนะครับ ก็อุปกรณ์เครื่องเขียน ก็
นั่งเดี๋ยวเราจะ
อุปกรณ์กีฬานะครับ
มีสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าถึง
เราเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ
เข้าเวลา ถึงเวลาทำกิจกรรม ภายในก่อนนะครับ
นายคำรณอินทะนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านบ้านถ้ำ
ในตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราร่วมทำกิจกรรมร่วมกันตลอดทั้งวันนะครับ ในนามของโตโยต้าล้านนาก็ขอขอบคุณนะครับ ทางครูอาจารย์ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างดี แล้วก็ทางผู้นำชุมชนนะครับของโรงเรียนบ้านถ้ำแห่งนี้ด้วยโตโยต้าล้านนาขอบคุณครับ
Okay. Yeah. Elephant dance, look at them go. Clowns in the ring, stealing the show. Colors flashing, lights so bright. Under the tent, it's a wild night. Monkeys juggle, pies they fling. Lions roar, they do their thing. Magicians trick rabbit in the hat.
แล้วแล้ว
Everyone's watching, it's fun like that. Oh, it's a circus night, we laugh and play.
โอ้โหโหม่งได้ดีเลย
Round and round in the greatest way. Come and see the fun, won't you stay? Circus lights that show the way.
โอ้โห
Jugglers drop a pick right up. Popcorn flies from every cup. Faces painted, smiles we wear. It's a night beyond compare.
ยิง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 
Acrobats high in the sky, tumbling down, they almost fly.
ตกแล้วต้องตกแล้วต้องตกแล้ว
Strong man lifts with all his might.
โดน
Muscles gleam under the light.
แล้วยิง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 แล้ว
Oh, it's a circus night, we laugh and play.
เร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว โอ้โห
Round and round in the greatest way. Come and see the fun, won't you stay? Circus lights that show the way.
อันนี้น้องๆกำลังกวาดนะครับ เคลียร์ฝุ่นเนาะที่เราจะทำการทาสีฮะเดี๋ยวพี่ๆได้ผสมสีกันก่อน ผสมสีเสร็จแล้วก็จะได้ทาสีกันนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูพี่ๆเขาผสมสีกันไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะฮะ นี่ พี่ๆผสมสีแล้วครับ รูปเก็บรูปเราหรือยังรูปเราอยู่ไหน ตอนนี้ก็เสร็จกิจกรรมนะครับ โตโยต้าล้านนานะฮะกับกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะฮะทาสีเนาะแล้วก็มอบอุปกรณ์การกีฬานะครับแล้วก็พัดลมนะฮะขนมเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆนะฮะ ครับวันนี้ก็มีทีมงานของ VIGO NORTHERN ZONE นะครับเข้ามาร่วมกิจกรรม ทางกลุ่มโตโยต้าล้านนาครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับของโตโยต้า ล้านนานะครับ เดี๋ยวปิดหนึ่ง